สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจิตราพรหมชุติมา ผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรี วันนี้ผู้ว่าพาทึ่งจะพาท่านผู้ชมไปชมสิ่งที่เป็นโบราณสถานอันเก่าแก่มีอายุพันกว่าปี ซึ่งเป็นสิ่งที่ถือว่าเป็นอันซีนของจังหวัดปราจีนบุรี เชิญท่านผู้ชมติดตามดิฉันมาได้เลยค่ะ
อำเภอศรีมโหสถจังหวัดปราจีนบุรีครับนับได้ว่าเป็นพื้นที่ประวัติศาสตร์ชาติไทยเรามาอย่างยาวนานอีกแห่งหนึ่งก็ว่าได้ครับซึ่งในเอกสารของกรมศิลปากรก็ระบุว่าเป็นความเจริญรุ่งเรืองในพุทธศตวรรษที่สิบสี่ครับ <laughs> ซึ่งผมเองก็เกิดไม่ทันจริงๆครับเอาเป็นว่ารวมๆแล้วเนี่ยก็เป็นพันๆปีมาแล้วครับแต่วันนี้ถ้าหากใครมาที่วัดสระมรกตอำเภอศรีมโหสถจังหวัดปราจีนบุรีก็จะได้เห็นกลุ่มโบราณสถานที่ท่านผู้ว่ายืนยันว่าเก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยครับโอ้โหครับอะไรมันจะขนาดนั้นครับเนี่ย แต่จากการที่ทีมงานเมดแลนด์มาสำรวจทุกซอกทุกมุมก็ไปสะดุดตากับตรงบริเวณที่เขาบอกว่ามีรอยพระพุทธบาทคู่ที่ดูเก่าแก่และก็มีความศักดิ์สิทธิ์กันสุดๆครับซึ่งดูจากรอยพระพุทธบาททำไมมันช่างได้ใหญ่ขนาดนี้ล่ะครับโอ้โหดูสิครับคุณผู้ชมและผู้ที่มาคลายข้อสงสัยก็ต้องเป็นคนนี้เลยครับ <laughs> นั่นก็คือผู้อำนวยการพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติปราจีนบุรีเราไปฟังคำตอบกันเลยครับ
ในส่วนของรอยพุทธบาทนี้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยจังหวัดปราจีนบุรีแล้วก็ทางกรมศิลปากรนะคะโดยหน่วยศิลปากรที่ห้าเนี่ยค่ะได้มีการขุดค้นนะคะประมาณในช่วงของปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า แล้วก็ได้ขุดลอกลงไปนะคะจนกระทั่งเจอ ในส่วนของรอยพระบาทคู่นะคะซึ่งในการ ขุดค้นเนี่ย เราได้พบว่ารอยพระบาทคู่เนี่ยสลักอยู่ในชั้นแรงธรรมชาติซึ่งชั้นดินธรรมชาติของปราจีนบุรีของเราเนี่ยจะเป็นชั้นของศิลาแรงแล้วก็มีการ ขุดลงไปถึงชั้นธรรมชาติในตรงนี้เนี่ยเป็นรอยพุทธบาทคู่ที่ อยู่ในกลุ่มแล้วก็ชุมชนตรงนี้เนี่ยค่ะอย่างสำคัญมาโดยตลอด
ถ้าหากคุณผู้ชมลองสังเกตดีๆนะครับก็จะเห็นเป็นเหมือนพระพุทธบาททั้งสองข้างคล้ายๆกับคนยืนเอาเท้าชิดกันครับซึ่งก็มีขนาดใหญ่โตอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่แหละครับซึ่งท่านผอ.บอกว่ารอยพระพุทธบาทนี้มีอายุประมาณ สองพัน ปีเลยทีเดียวครับแต่ในรอยพระพุทธบาทคู่นะครับก็ยังเป็นรูสี่เหลี่ยมๆแถมมีเครื่องหมายคล้ายๆกับธรรมจักรอีกต่างหาก <laughs> มันหมายความว่ายังไงล่ะครับผอ.ครับ
แต่ละพื้นที่เนี่ยก็จะมี แนวคติในการสร้างที่แตกต่างกันไปแต่ว่าสิ่งที่เป็นข้อกำหนดเลยก็คือการที่จะมีสัญลักษณ์มงคลนะคะนั่นก็คือธรรมจักรนะคะแต่ในส่วนที่มันเหมือนกับกากบาทเนี่ยค่ะอาจจะเป็นเพราะแรกเริ่มเลยทีเดียวนะคะตัวของรอยพุทธบาทเนี่ยถูกสร้างอยู่กลางแจ้งอยู่ในพื้นที่โล่งนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเป็นสัญลักษณ์ว่าณตรงจุดนี้เนี่ย มีความเป็นสิริมงคลอันสำคัญยิ่งกว่าที่อื่นนั้นก็จะมีการปักฉัตรไงคะเพราะฉะนั้นฉัตรก็จะเป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญในการที่ปักเนินดินใดก็ตามตรงนั้นก็หมายถึงว่าเป็นเนินดินสำคัญในศาสนสถาน
แต่ถ้าหากคุณผู้ชมมองไม่ถนัดครับทางเจ้าหน้าที่เขาก็จะมีรอยพระพุทธบาทคู่จำลองไว้ให้คนได้มากราบไหว้กันด้วยครับดูสิครับโดยเฉพาะท่านผู้ว่าท่านมาเป็นประจำนะครับดูสิครับสีหน้าอิ่มบุญกันไปเลยทีเดียวครับ แต่ความเลื่อมใสศรัทธาของรอยพระพุทธบาทคู่ยังไม่หมดครับบริเวณด้านหน้าทางกรมศิลปากรก็ยังพบบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นที่พึ่งให้กับชาวบ้านแหมชาวบ้านเนี่ยจะนับถือกันขนาดไหนคุณผู้ชมก็ลองดูกันเอาเองกันแล้วกันครับแหมดูสิครับเล่นถือขวดมาใส่น้ำกันคนละขวดสองขวดบางคนก็เอาน้ำมาลูบหน้าลูบตาครับซึ่งขนาดท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาเดินทางมาตรวจเยี่ยมพี่น้องปราจีนบุรีพอดีครับก็เลยถือโอกาสพรมน้ำศักดิ์สิทธิ์ให้กับชาวบ้านเอาฤกษ์เอาชัยกันไปเลยละครับ
บ่อน้ำนี้นะคะเป็นส่วนหนึ่งที่เราได้มีการขุดค้นแล้วก็ขุดลอกลงไปจนกระทั่งถึงชั้นล่างสุดในตรงจุดนี้นะคะเราได้พบนะคะว่าเป็นความศรัทธาอันสำคัญยิ่งอะค่ะที่บรรพชนในพื้นที่นี้นะคะได้นะคะ เก็บรักษาสิ่งที่เป็นความศรัทธาตั้งแต่ดั้งเดิมนะคะนั่นก็คือเราพบพระพุทธรูปอยู่ในบ่อน้ำนี้ ปัจจุบันนี้นะคะมีน้ำตลอดทั้งปีทั้งๆที่ว่าในโซนของพื้นที่เหล่านี้นะคะจะเป็นโซนพื้นที่ที่เรียกได้ว่าเป็นพื้นที่สูงแล้วก็มีความกันดารน้ำเป็นอย่างยิ่งแต่ว่าในตรงจุดนี้นั้นมีน้ำตลอดทั้งปีค่ะ
นี่พี่มาจากไหน
ผมมาจากพนมสารคามครับ
เอาน้ำไปทำอะไรครับเนี่ย
ครับพอดี
เอาไป เอาไปดื่มไปล้างหน้า
ดื่มไปกินไปทาล้างหน้าก็คือถือว่าเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์น้ำที่บริสุทธิ์สะอาด
หายเจ็บหายป่วยเป็นอะไรก็
เพื่อรักษาโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็ให้มีความเจริญรุ่งเรือง
พี่มาจากที่ไหนฮะ
มาจาก เป็นพิษณุโลก
โอ้มาไกลจังพี่เอาน้ำนี่ไปทำอะไรนะครับพี่
ก็ หนึ่งก็คือเอาไปเป็นส่วนส่วนผสมของน้ำมนต์เวลาทำบุญที่บ้านนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเอาไปผสม เวลาสงกรานต์เนี้ยผสมเป็นน้ำส่งน้ำพระพุทธ
ท่านผอ.บอกว่านอกจากสระมรกตแห่งนี้แล้วนะครับก็ยังมีสระน้ำอีกหลายแห่งครับซึ่งก็ห่างจากบริเวณสระมรกตไปไม่กี่ร้อยเมตรครับซึ่งคนสมัยนั้นนำน้ำมาประกอบพิธีต่างๆมากมายครับแต่จะเป็นที่ไหนกันบ้างตามท่านผอ.ไปเลยครับ
ที่เรากำลังยืนอยู่ตรงนี้ค่ะมีชื่อว่าสระแก้ว ความสำคัญของเขาก็คือว่า เป็นสระเดียวค่ะที่มีภาพจำหลักนะคะเอ่อเป็นรูปสัตว์ต่างๆนะคะซึ่งแสดงให้เห็นถึงว่าสระนี้นั้นนะคะในอดีตเนี่ย น่าจะถูกใช้นะคะในด้านของศาสนพิธี
ที่เราเห็นศิลาแลงกระจัดกระจายอยู่ก็เป็นโบราณสถานที่บ่งบอกถึงความเจริญรุ่งเรืองในอดีตครับซึ่งท่านผอ.เล่าให้กับทีมงาน Made in Thailand ฟังว่ายังขุดพบสิ่งของโบราณวัตถุอีกมากมายครับแต่เก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติปราจีนบุรีแหมเห็นแล้วเนี่ยก็ต้องทึ่งอย่างแน่นอนอยากเห็นแล้วสิครับรบกวนผอ.พาไปดูหน่อยได้ไหมครับ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติปราจีนบุรีนะคะเพราะว่าในส่วนของโบราณวัตถุที่เราได้จากการขุดค้นทางด้านโบราณคดีใน โบราณสถานสระมรกตแล้วก็ เมืองโบราณศรีมโหสถเนี่ยนะคะก็ถูกจัดเก็บนะคะแล้วก็ อยู่ในพิพิธภัณฑ์เพื่อที่จะให้ประชาชนเนี่ยนะคะได้มีโอกาสนะคะมาเยี่ยมชมแล้วก็ศึกษาประวัติศาสตร์ความเป็นมาของ ปราจีนบุรีแล้วก็ในภูมิภาคตะวันออกค่ะโดยเฉพาะเราพบหลักฐานนะคะของภาชนะดินเผานะคะที่เป็นชิ้นเดียวในประเทศค่ะที่ใหญ่ที่สุดสมบูรณ์ที่สุดแล้วก็ชัดเจนที่สุดค่ะ ค่ะในส่วนชิ้นนี้เนี่ยก็เป็นอีกชิ้นหนึ่งนะคะที่ ถือได้ว่าเป็นตัวชิ้นพิเศษเราจะไม่พบนะคะในงานแกะสลักที่เป็นชิ้นพิเศษแบบนี้การเลือกนะคะทั้งในส่วนของหินทรายที่มีคุณภาพสูงสุด ฝีมือนะคะที่สามารถถ่ายทอดนะคะ ปางสมาธินะคะภายใต้ปกโพนะคะ ค่ะในส่วนทางด้านนี้นะคะก็จะเป็นเทวรูปสวมหมวกทรงกระบอกนะคะชิ้นสำคัญอีกชิ้นหนึ่งนะคะที่บ่งบอกนะคะว่าบรรพบุรุษของคนไทยเราเนี่ยนะคะที่สามารถที่จะ สร้างสรรค์งานนะคะในประติมากรรมลอยตัวเนี่ยได้อย่างสมดุลแล้วก็สามารถที่จะทำให้น้ำหนักเนี่ยค่ะถ่ายเทลงในส่วนของฐานที่มีขนาดแคบนะคะแบบนี้
น่าภาคภูมิใจแทนคนปราจีนจริงๆครับที่ยังคงอนุรักษ์ความเป็นมรดกของชาติไม่ให้สลายไปตามกาลเวลาซึ่งใครที่อยากจะไปเรียนรู้ประวัติศาสตร์ก็ไปได้ครับที่สระแก้วมรกตอำเภอศรีมโหสถส่วนใครที่อยากลงลึกรายละเอียดให้ถึงรากแก่นแล้วก็ก็ต้องไปกันที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติปราจีนบุรีรับรองครับว่าที่นี่ที่เดียวครบเลยแหละครับ
ท่านผู้ชมเป็นยังไงคะดิฉันได้นำท่านผู้ชมไปท่องเที่ยวแหล่งโบราณสถานที่มีอายุพันกว่าปีท่านผู้ชมได้ทราบถึงเรื่องราวอันมีคุณค่าในทางประวัติศาสตร์ของจังหวัดปราจีนบุรีแล้วนะคะเพราะฉะนั้นตอนต่อไปก็ติดตามชมอีกครั้งนะคะสวัสดีค่ะ